คิดกับใครไว้อย่างไรโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มีชาวนาอยู่คนหนึ่งทำนาอยู่กับลูกชายตามลำพังในพื้นที่นาของเขานั่นเอง เขาทำงานมาตั้งแต่ยังเล็กจนกระทั่งเขาเข้าสู่วัยชรา และปัจจุบันนี้เขาก็เริ่มทำนาไม่ไหว ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้สักเท่าไหร่ วันวันหนึ่งได้แต่นั่งที่หน้าระเบียงหน้าบ้านเขานั่นเอง แล้วก็มองไปอยู่ที่ทุ่งนานั้น ก็มีแต่ลูกชายคนเดียวของเขาเท่านั้นเองที่ทำหน้าที่ทำนาแทนเขาคนนี้ และลูกชายของเขาก็คิดว่า พ่อจะอยู่ต่อไปทำไม มีแต่สร้างภาระไม่ได้ช่วยทำประโยชน์อะไรให้เขาได้เลย ลูกชายจึงตัดสินใจต่อโลงศพหนึ่งใบ แล้วเขาก็เอาพ่อใส่ไปในโลงศพ แล้วก็ปิดฝาโลงไว้ซะอย่างดีเลย แล้วก็ลากโลงศพไปที่หน้าผาใกล้กับท้องนาของเขานั่นเอง พ่อรู้ดีว่าลูกชายกำลังจะทำอะไร พ่อก็เคาะที่ข้างโลงเบาๆ ลูกชายก็เปิดฝาโลงออกมา พ่อบอกว่า พ่อรู้นะว่าลูกจะทำอย่างไร ก่อนที่จะโยนพ่อลงหน้าผา ขอให้โยนร่างพ่อเปล่าๆลงไปสู่หน้าผาอันนั้นดีกว่า แล้วให้ลูกเนี่ยเก็บโลงศพนี้เอาไว้ เพื่อที่ลูกของเจ้าจะได้เอาโลงเนี่ยเอาไว้ใส่เจ้าต่อในอนาคต เมื่อลูกได้ยินเช่นนั้น รู้สึกอะไรบางอย่าง มันเข้ามาบีบคั้นหัวใจเหลือเกินว่าเขาได้ทำอะไรอย่างนั้นลงไป ปัจจุบันเนี่ยครับ ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรอย่างไรกับใครก็ตาม คนนั้นเขาก็อาจจะคิดในสิ่งเดียวกับคุณเช่นกัน เมื่อคุณมอบความปรารถนาดีด้วยใจที่บริสุทธิ์กับใครก็ตาม คนรอบข้างคุณก็จะส่งมอบความปรารถนาดีด้วยใจบริสุทธิ์และมิตรไมตรีอันเป็นมิตรภาพที่ดีให้กับคุณเหมือนกัน คุณคิดอย่างไรกับใคร เขาก็คิดกับคุณอย่างนั้น คุณทำอะไรกับใครอย่างไร เขาก็ทำอย่างนั้นกับคุณด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เรามาคิดดีทำดี และสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีให้กับคนรอบข้าง เพื่อที่ตัวของคุณเองจะได้เจอกับสิ่งที่ดีตลอดไป จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ